สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม PeawPeaw ช่องที่เน้นแต่คอนเทนต์เกี่ยวกับ Minion นะครับ จี จี เพิ่งปล่อยให้โหลดเกมล่วงตัวเกมล่วงหน้านะครับ รู้สึกว่าจะมี passive ที่แบบหลุดๆออกมา บ้างแล้ว น่าจะเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งครับ ทีนี้ เราจะมาพูดในเรื่องที่ว่า E ไอ Infernalist อัพ passive ยังไง ซึ่ง passive ของ POE นี่แบบถ้าผู้เล่นใหม่นี่เห็นตารางแบบนี้ก็คือน่าจะปวดหัวนะครับ อันนี้ผมจะมาพูดคร่าวๆเกี่ยวกับสาย Minion ว่า passive ตัวไหนดีควรจะอัพหรือไม่อัพนะครับ เริ่มจาก passive หลักก่อนนะครับ passive หลักที่เรา ควรจะไปเอาให้ได้นะครับ ก็คือ Hellhound ครับ Hellhound นี่แบบเหมือน Minion ฟรีให้เรา แถมข้อดีของมันก็คือรับ damage แทนเรา ยี่สิบ เปอร์ ที่เป็นการโจมตีที่เป็นฮิตนะครับ ยี่สิบ เปอร์นี่ถือว่าเยอะมากเลยนะ แถมตัวมันอะใส่ gem ใส่อะไรได้ด้วย เราก็ยัดพวก gem support เพิ่มเลือดเพิ่มอะไรให้มัน อันนี้คือ passive แรกที่เราต้องมาเอานะครับ น่าจะลงบททดสอบสองครั้งแล้วมั้งเนี่ย passive อันแรกก็คืออันเนี้ย อันที่สองก็มาเนี่ย อันที่สองก็ อันที่สองน่าจะมานี่ อันนี้น่าจะเป็น passive เปล่าๆ แล้วก็สามสี่มาตรงเนี้ย ต่อไปคือ passive น่าจะได้ช่วงที่เราลงบทไอ้บททดสอบที่สาม เราจะมาอัพไอ้ตัวนี้ครับ Reserve ผมรู้สึกว่าเราไม่ต้องกด skill อะไรเลยนะครับ ถ้าเราอัพปุ๊บเนี่ย มันจะ reserve เลือดเราทันที ยี่สิบห้า เปอร์ก็คือเลือดหายไป ยี่สิบห้า เปอร์ แต่เราจะได้ เกจ Maximum Spirit มาแทน ก็คือ จี จี ปรับ patch ให้พวก การเสก Minion หรืออะไรเนี่ย ต้องใช้สปิริตในการปลุกเสกนะครับ ยิ่งสปิริตเราเยอะเราก็ยิ่งได้ตัว Minion เยอะ แล้วต่อไปที่จะอัพ อันสุดท้ายนะครับ ก็คือเพิ่มเลือด สามเปอร์ตรงเนี้ย ที่ผมไม่อัพอันนี้เพราะว่า ถ้าอัพปุ๊บเลือดเราจะหายไปห้าสิบเปอร์ ซึ่งผมมองแล้วมันไม่คุ้มอ่ะช่วงแรก คือถ้าอัพปุ๊บเนี่ยเลือดหายไปห้าสิบเปอร์ reserve เลือดห้าสิบ ก็คือเราไปกรณีสาย roguelite ได้เลย เราถ้าอัพแบบเนี้ยเราต้องหาของเพิ่ม Energy Shield เข้ามาใส่เพื่อทดแทน เล่นเป็นบิวออกแนว ไฮบริดเลือดโล่พลังงานไปเลยครับ แต่อันนี้ผมรู้สึกว่า ถ้าอัพนี่น่าจะตายรัวๆไม่อัพ <laughs> เราเน้น stack เลือดเพื่อเอาไอ้ตัวเนี้ย เอาพลังงาน ซึ่งไอ้ passive passive ทางผ่านที่เปิดเผยมา ผมรู้สึกว่าคลาส Infernalist นี่แบบโคตรดี ทางผ่านตรงนี้เป็นเลือดเป็นเลือดเป็นเลือด ตรงนี้เป็นเลือด แล้วขึ้นมาตรงไอ้ Hellhound Minion อ่ะเป็นเพิ่มเลือด Minion ส่วนพวกนี้จะออกแนวพวก spell สาย spell เราไม่ไม่ต้องไปสนใจมัน ส่วนเริ่มต้นอัพ passive อัพยังไง ผมไม่อัพไปฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้จะเป็นเกี่ยวกับ Minion แต่มันจะเป็นออกแนวไฮบริดนะ มันจะเล่นคู่กับพวก spell พวกอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม มันจะ ได้ minion damage ได้ spell damage อย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าถ้าเราจะเล่น minion pure ๆอ่ะ ถ้าเราอัพไปฝั่งนี้มันก็อัพได้แหละช่วงแรก ทำให้เราเก็บเวลง่าย แต่สุดท้ายเราก็ต้องรีมาฝั่งเนี้ย แล้ว อันนี้คือเรื่องใหญ่เลยครับ Passive Skill Tree ที่ จี จี ปล่อยมา ที่ปล่อยมา คือไม่มี node ที่เพิ่ม Maximum Life หรือแบบ Increase Maximum Life เลยครับ เหมือน จี จี ให้หาเลือดหาอะไรจากของสวมใส่อย่างเดียว มันมีก็แค่ไม่กี่ node อ่ะ น่าจะมีแค่ตรงนี้ เพิ่ม to maximum life ก็คือเลือดแบบแฟต กับสามเปอร์ตรงเนี้ย ผมรู้สึกว่าจะมีสามเปอร์ ซึ่งไกลมาก ไม่น่าคุ้ม เนี่ยอันนี้สามเปอร์ไม่คุ้มอ่ะ มันไม่ มันไม่เกี่ยวกับ สายเราเราก็ปล่อยให้พวกสายไปบิวอื่นอัพไป แต่ ที่ จี จี เพิ่มเข้ามาเยอะก็คือการ regen เลือด กับ recoup เลือด recoup ก็คือเราโดน damage มาปุ๊บ เราจะได้เลือดคืน แต่มันจะไม่ได้คืนทันทีนะ มันจะค่อย regen ตามอัตรา regen ของเรา เนี่ย พวก regen เลือดพวกอะไรเนี่ย เยอะมาก ตรงนี้ก็เหมือนกัน เนี่ย โดนแปด damage taken recoup เลือด แปดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือโดน physical damage ก็ recoup โดน elemental damage ก็ recoup เนี่ย เราจะมาอัพอันนี้เพื่อช่วยให้เราอยู่รอด ครับ ช่วงแรกผมจะอัพ เน้นเน้นให้เอาตัวรอดก่อนนะครับ ก็มา ตรงนี้อย่า ตรงนี้อย่าเพิ่งไปอัพมันก็ได้ เราขึ้นมาตรงเนี้ย หรือจะขึ้นมาตรงนี้ก็ได้ แต่ผมคิดว่ามาตรง stat ดีละ ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ย minion เพิ่มเลือดกับเพิ่มเกิดไว แล้วก็ขึ้นมาตรงเนี้ย รีบมาเอาไอ้ตัวเนี้ย เวลา minion เกิดมันจะทำให้เรา regen เลือดด้วย ครับขึ้นมาเอาตรงเนี้ย ส่วนตัวตัวนี้ถ้าเราเล่นแรกๆ ผมคิดว่าน่าก็น่าจะควรอัพนะ แต่เราอย่าเพิ่งอัพ เอาแค่ตรงนี้ก่อนก็พอ เราเราจะรีบไปเอาตรงที่แบบ กันธาตุให้ minion นะครับ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็ดีเหมือนกันก็อัพก่อนก็ได้ ไอ้หลักๆก็คือเราเราจะมาเอา แถวๆเนี้ย เพิ่มทำให้กันธาตุ minion มันมันครบๆก่อน ไอ้ตรงเนี้ยสองตัวเนี้ย ตัวนี้อย่าพึ่งก็ได้ตัวเนี้ย แล้วก็ขึ้นมาข้างบน เอาตัวเนี้ย ลด damage physical ที่ minion เราได้รับ กับตัวนี้ก็คือลด ค่าสปิริต ในการเสก Minion ทำให้เราเสก Minion ได้เยอะ ส่วนผมรู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีบิวที่เกี่ยวกับสาย poison อ่ะผมเห็น Minion ตัวหนึ่งปาแก๊สอีกตัวหนึ่งก็ปาขวดอย่างเงี้ย กับพวกที่ตีเป็นพิษเป็น อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเรายังไม่ได้เล่นสายเนี้ยยังไม่ต้องอัพก็ได้ เน้นๆให้ Minion เราอยู่รอดไปก่อน แล้วก็มาแถวเนี้ยมาเอาตัว เพิ่มกันธาตุให้ Minion อีก minion damage ไอ้ตรงเลือดนี่ผมคิดว่าอย่าเพิ่งอัพก็ได้ถ้า Minion เรามันมันยังแข็งแกร่งอยู่ มันไม่ตายแบบ one shot one shot เจอบอสแล้วแบบโดนแป๊บเดียวตายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเกมนี้ Minion เรามันเกิดได้เรื่อยๆ ทีเนี้ยเราก็ไล่ไล่อัพมา หลักๆก็คือมาเอาจุดนี้ก่อน เพิ่ม Max Resist กับ All Resist ให้ Minion ส่วนทางผ่านตรงนี้ อันนี้ก็คือเป็นเป็น Minion แนวสายคีนะ ผมว่าก็ควรอัพแต่ ผมว่าเน้นให้เราอยู่รอดก่อนทีเนี้ย ผมคิดว่าแค่นี้ Minion เราก็น่าจะแกร่งแล้ว ทีเนี้ยเราก็ต้องมาลง passive ให้เราอยู่รอดปลอดภัยก็คือหลักๆ POE ง่ายที่ทำให้ ไม่ให้บิวแตกนะก็คือมี damage มีป้องกันให้อยู่รอดปลอดภัยจบ content ต่างๆได้ ถ้าเราไปลง damage ลงอะไรเยอะเกินไปนี่แบบตัวบาง เป็นนุ่นอย่างเงี้ยโดน one shot บอสแบบแบบเนี้ยมันก็เล่นแล้วมันก็ หงุดหงิดนะ เพราะว่า mechanic บอสของ POE สองอ่ะ เวลาตายแล้วมันจะ reset ทุกอย่างนะ ไม่เหมือน POE หนึ่ง สมมุติเราตีบอสไป ห้าสิบ เปอร์ พอเราตายเราก็เข้าไปตีใหม่ มันก็เหลือ ห้าสิบ เปอร์แล้วก็ตีต่อ แต่ POE สอง ไม่ใช่ ก็คือถ้าคุณตายบอส reset คุณต้องไปเริ่มตีบอสตั้งแต่ร้อยเปอร์ใหม่ แล้วหลักๆเรามาอัพ ไอ้ recoup เลือด ต้องมาเอาตัวนี้ครับ ตรงนี้ผมว่าของดีเลย เพิ่มทั้งไอ้เลือดแบบแฟตกับ recoup เลือด แล้วก็ตรงเนี้ย ที่โดนกันไอ้กายภาพกับ ธาตุแล้วก็ recoup เลือด กับมีอีกตรงนึงก็คือเสา offering เวลาเราเสกเสาเราจะได้อัตรา regen สามเปอร์ กับเพิ่มเสาให้นานขึ้น ผมไม่รู้ว่าไอ้เสาเนี่ยมันจะเป็นเหมือน POE หนึ่งไหมนะ รู้สึกว่า POE สอง เห็นมันมีเลือดด้วยเนี่ย มันมี offering มีเลือดเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมว่าดี มันมีไอ้ตรงนึงที่เพิ่ม damage ตรงเนี้ย แต่ต้องใช้สองเสาแบบไม่ซ้ำกัน ซึ่งผมว่ายังเรายังไม่ต้องไปอัพมันก็ได้ ไอ้เงื่อนไขในการใช้มันต้องใช้สองเสา เราอัพตรงนี้ก่อนก็ได้ Passive ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ ก็คือทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยก่อน หลักๆตอนนี้ passive ก็มาร้อยเท่าไหร่ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบแปด point ร้อยสิบแปด point ก็น่าจะเวลประมาณแปดสิบกว่าๆซึ่งหลังจากนั้นน่ะถ้า end game นะถ้าต้องอัพ passive ไอ้ตัวเนี้ย เราต้องต้องหาของเพิ่ม Energy Shield มาแล้ว ต้องเล่นเป็นไฮบริดไปเลย เพราะว่ามันลดเลือดเราอีก ห้าสิบ เปอร์ reserve เลือดเราไปหายไป ห้าสิบ เปอร์ ก็คือต้องออกแนว hybrid roguelite ไปเลย เนี่ยก็เราก็ต้องมาอัพพวกเพิ่ม Energy Shield เข้ามาด้วยเนี่ยมันก็ต้องอาจปรับเปลี่ยน passive นิดๆหน่อยๆ เพิ่มอันนี้พอยพอยเกิน ก็ได้จะปรับลดบางอย่าง ไอ้ passive Minion ตีแม่นเนี่ย ถ้าเราเล่น Minion แบบสายเวทสายอะไร ที่มันไม่ต้องใช้แบบตีแบบฮิตระยะประชิดเนี่ยเราก็ไม่ต้องอัพก็ได้นะ เพราะว่ามันพวก Minion สายเวทน่ะมันมันไม่ต้องใช้การโจมตีแม่นนะแล้วก็ออกไปแต่ถ้าเราเล่นพวกโครงกระดูกอะไรเยอะอย่างเงี้ยเล่นแบบพวก skeleton สายประชิดอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็จำเป็นต้องอัพนะ ส่วน node เกี่ยวกับ Minion ได้โบนัสสร้อยทุกอย่างก็คือเราเราโอนสร้อยให้ Minion POE หนึ่งจะมี node node ที่ทำให้โล่โอนให้ Minion แต่เราจะไม่ได้โบนัสของโล่นะ แต่ Minion เราจะได้แทน แต่ POE สองมีสร้อยให้ Minion ผมคิดว่าเรายังไม่ต้องอัพ มันเป็นบิวเฉพาะเจาะจงเกินไป แล้วก็ทิ้งไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเราโอนสร้อยให้ Minion อะพวก stat กันธาตุกันพวกเลือดอะไรเราจะหายไปเยอะ เราอย่าเพิ่งอัพมัน ส่วนถ้าท้ายท้ายเกมก็น่าจะต้องอัพเพิ่มพวก Energy Shield เข้ามาด้วย ถ้าจะเล่นไฮบริดนะ ถ้าจะเล่นไฮบริดนี้ผมน่าจะกดผิดร้อยเหลือร้อยยี่สิบน่าจะต้องเล่นไฮบริดจากที่ผมดูๆก็น่าจะประมาณนี้แหละไอ้พวกเพิ่ม Energy Shield ไม่งั้นเราก็ต้องเอาไอ้ตรงนี้ออกแล้วก็มาอัพตรงนี้แทน มันจะได้ Energy Shield บวกแฟตกับ สิบห้า เปอร์เงี้ยตัวนี้ออก หนึ่งสองหนึ่งก็เหลืออีกหนึ่ง point ก็ไปอัพอะไรก็ได้ ก็ประมาณนี้แหละครับ หลักๆก็คือเราเราเน้น เน้นให้เราอยู่รอดแล้วก็ Minion เราแข็งแกร่งพอที่มี damage มีอะไรที่จะจบบอส ส่วนไอ้พวกนี้ ก็คือมันออกแนวสายคีอ่ะเราก็อัพอัพเป็นมันไปเถอะ สายคีมีกัน chaos พวกเนี้ย เนี่ยไอ้ตรงนี้ก็ดีนะ ก็คือ Minion โดน damage มันก็ recoup เลือดเนี่ยผมรู้สึกว่า จี จี เพิ่ม ไอ้พวก node recoup เลือดมาเยอะมากเพราะว่ารู้สึกว่าขวดมันจะเหลือ เหลือแค่สองขวดในการใช้จาก ห้าขวด พวกอัตรา regen พวก recoup นี่ก็น่าจะจำเป็นอย่างมาก เนี่ยอันนี้ก็ต้องอันนี้ก็ควรอัพนะไอ้สองอันเนี้ย ตรงแรกๆก็คือโดน damage physical ลดลง ส่วนตรงนี้มันมีอีกที่ที่เป็น node เกี่ยวกับ Minion ตรงนี้น่าจะเพิ่มเลือดหรือกัน chaos อันนี้ก็คือ ยิ่งไอเอาเลือดเรา ไปเป็นเอ็กต้าไอโล่พลังงานนะครับ เอ็กต้าโล่พลังงานได้เหมือนได้โล่พลังงานมาฟรีๆ แต่แต่บางคนอ่ะถ้าแบบหาของหาอะไรใน ในบิวเพื่อทดแทนพวกกันธาตุหรือ เลือดหรืออะไรของ Minion อ่ะเราก็ ค่อยๆลด point มันก็ได้นะบางทีมันก็ไม่จำเป็นต้องอัพ point Minion เยอะขนาดนี้แต่ช่วงแรกเนี่ยเราอัพเพราะว่าเรา เราอัพเพื่อหาของพวกเน้นเลือดเน้นอะไรมันจะง่ายกว่า แต่ถ้าเราได้ได้ของพวกแบบ Minion ตีไว Minion damage อะไรเยอะๆเราก็ออกแนวแบบอัพ passive ที่เกี่ยวกับในการป้องกันตัวเองดีกว่าอย่างไอ้ตรงเนี้ยมันมี node Minion ตรงนี้อยู่นะ เรามันมีแล้วมีมี node regen เลือดกับ recoup เลือดตรงนี้ด้วย เนี่ยถ้าเรามีของเยอะเราก็มาตรงนี้ก็ได้ มาตรงนี้ อันนี้ได้ effect aura skill เลยนะผมว่าเยอะอยู่นะไอ้ แถวๆเนี้ย แล้ว node นี้น่าจะหายากด้วยมั้ง เนี่ยก็อัพมาในแนวนี้ก็ได้ แล้วก็ไปลดพวก point เกี่ยวกับ Minion ออก แต่รู้สึกว่าไอ้ ไอ้พวกกันธาตุ Minion นะ จี จี ทำมาเยอะมากผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาทำมาเยอะ เหมือน คิดว่าอาจจะอาจจะนะ พวกกันธาตุ ที่ให้ Minion อ่ะไม่มีในของสวมใส่หรือเปล่าเนี่ยอย่างตรงเนี้ย มีกัน Minion กันธาตุสายฟ้าไฟ chaos อย่างเงี้ยเพิ่มอีกเนี่ย กันไฟสายฟ้า chaos ผมก็งงเหมือนกันทำไมเขาทำ passive แบบนี้มา หลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ คอนเซปต์ง่ายก็คือ ทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็ Minion เรามันแทงได้มีเลือด ทนบอสแล้วก็ตีบอส มี damage ตีบอส ส่วน อืมน่าจะจบแค่นี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ก่อนจากกันก็เหมือนเดิมครับ ดี โฟร์ Bad ครับ
Diablo four, withering heartbeat, seasonal mechanics stuck on repeat. Pull the plug and then defeat, eternally incomplete.